รู้ไหมมื้อเนี่ยเจ้าภาพมาไปสองหมื่นกว่านะค่าพิซซ่าเลี้ยงพวกเราร้อยสี่สิบชุดเนี่ย วันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าเฟรนช์ฟรายน่องไก่ อาหารมื้อเย็นวันนี้นะครับ เจ้าภาพคือคุณโยมโชติกา นะครับ ได้สั่งพิซซ่าเฟรนช์ฟราย แล้วก็น่องไก่แจกเด็กรอบเย็นนี้ มื้อเย็นนี้แต่ตัวเจ้าภาพติดภารกิจไม่ได้มานะครับก็โอนตังจ่าย ที่โรบินสันแล้วก็ให้เราไปรับมาแจกให้น้องๆกินพร้อมกับ โค้ก นะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมโชติกานะครับ เลี้ยงมื้อเย็นวันนี้แล้วเราจะได้แจกให้น้องๆกินนะครับ สบายดีสบายดีบอ สบายดีไหม ครับนี่ อ่า ไว้สวยๆวางหกนะลูกอ่ามาคนต่อไป ครับก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพคุณโยมโชติกานะครับ ที่ เป็นเจ้าภาพมื้อเย็นวันนี้ครับพิซซ่าแล้วก็น่องไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับ ให้เด็กได้กินกันอย่างอร่อยอร่อย นะครับ ทานให้รู้จักคุณค่าด้วยของแพงนะรู้ไหมมื้อเนี่ยเจ้าภาพมาไปสองหมื่นกว่านะค่าพิซซ่าเลี้ยงพวกเราร้อยสี่สิบชุดเนี่ย เงินสองหมื่นนี้ไม่ใช่หามาง่ายๆนะ กว่าเขาจะได้เงินสองหมื่นเนี่ย เขาทำงานเป็นเดือนนะครับนั่งกินแล้วให้รู้จักคุณค่าของอาหารด้วย กินให้คุ้มค่า แล้วกินให้หมด ถ้าใครดื้อเราจะยึดพิซซ่า ยึดน่องไก่ ใช่ไหมการ์ตูนเหลือแต่กระดูกไปแล้วอะ อะไรมาการ์ตูนซัดเรียบ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เคยกินไหมครับ
ไม่เคยครับ
รู้สึกยังไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เอ่อรู้สึกยังไงครับ
มีตาครับ
มีอะไรอยากบอกผู้ใหญ่ใจดีไหมครับ
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อซิ่งครับ
เอ่ออร่อยไหมครับ
อร่อยครับ อร่อย
เคยกินไหมครับ
ไม่เคยครับ
แล้วแล้วแบบรู้สึกยังไงครับได้กินครั้งแรก
ก็ภูมิใจมากครับ รู้สึกดี
ภูมิใจเหรอ
รู้สึกดีใจมากครับ ครับ อร่อยครับ
มีอะไรอยากบอกผู้ใหญ่ใจดีไหม
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ